รักที่เราเป็นเรา ข้อความที่คุณกำลังจะอ่านต่อไปนี้ เราอยากฝากไปยังตัวคุณเอง ครอบครัวของคุณ คนรอบข้างของคุณ คนที่รักคุณ และคนที่คุณรักทั้งหลายว่า หากว่าเราเดินทางมาถึงจังหวะหนึ่งของชีวิต ที่ทำให้เรามีคำถามกับตัวเองมากมายว่า ทำไมเราถึงทำไม่ได้เหมือนเขานะ ทำไมเราถึงขี้แพ้ขนาดนี้นะ ทำไมเราถึงโฟกัสคนอื่นมากกว่าตัวเองขนาดนี้กันนะ ทำไมเราถึงยิ้มน้อยลงกว่าเมื่อวานนะ ทำไมเราถึงไม่สำเร็จเหมือนเขานะ ทุกๆคำถามที่ขึ้นว่าทำไมมากมายนั้น เราลองมองคนในกระจกแล้วบอกกับเขาคนนั้นว่า เพียงพอแล้วนะ ที่เราจะรักที่เราเป็นเรา บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องหยิบยกความสำเร็จของคนรอบข้างเรา มาแปะที่ตัวเราว่าต้องทำได้เหมือนเขาเสมอไปก็ได้นะ เราต่างก็มีสิ่งที่ตัวเราทำได้ดี และทำไม่ได้ในรูปแบบที่ต่างกัน บางอย่างที่เราทำได้ไม่ดี ก็อาจจะมีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา หรือบางทีเราทำสิ่งนั้นได้ดี ในขณะที่เขาอาจจะไม่ถนัดเท่าเรา มองคนที่เหนือกว่าให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่มองให้เป็นแรงกดดัน กลับมาถามตัวเองบ่อยๆ เพราะบางทีในขณะที่เราโฟกัสคนรอบข้าง เราก็ลืมไปว่าสิ่งที่พระองค์มอบให้เรานั้น ก็มีมากมายไม่แพ้กันเลย เขาเก่งแล้ว แต่อัลเลาะห์เก่งกว่านะ รักที่เราเป็นเราแบบนั้นแหละดีแล้ว อ่านถึงบรรทัดนี้แล้ว อยากบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะคนเก่ง ที่มาบทความ หัวใจผู้ศรัทธา รักที่เราเป็นเรา ข้อความที่คุณกำลังจะอ่านต่อไปนี้ เราอยากฝากไปยังตัวคุณเอง ครอบครัวของคุณ คนรอบข้างของคุณ คนที่รักคุณ และคนที่คุณรักทั้งหลายว่า หากว่าเราเดินทางมาถึงจังหวะหนึ่งของชีวิต ที่ทำให้เรามีคำถามกับตัวเองมากมายว่า ทำไมเราถึงทำไม่ได้เหมือนเขานะ ทำไมเราถึงขี้แพ้ขนาดนี้นะ ทำไมเราถึงโฟกัสคนอื่นมากกว่าตัวเองขนาดนี้กันนะ ทำไมเราถึงยิ้มน้อยลงกว่าเมื่อวานนะ ทำไมเราถึงไม่สำเร็จเหมือนเขานะ ทุกๆคำถามที่ขึ้นว่าทำไมมากมายนั้น เราลองมองคนในกระจกแล้วบอกกับเขาคนนั้นว่า เพียงพอแล้วนะ ที่เราจะรักที่เราเป็นเรา บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องหยิบยกความสำเร็จของคนรอบข้างเรา มาแปะที่ตัวเราว่าต้องทำได้เหมือนเขาเสมอไปก็ได้นะ เราต่างก็มีสิ่งที่ตัวเราทำได้ดี และทำไม่ได้ในรูปแบบที่ต่างกัน บางอย่างที่เราทำได้ไม่ดี ก็อาจจะมีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา หรือบางทีเราทำสิ่งนั้นได้ดี ในขณะที่เขาอาจจะไม่ถนัดเท่าเรา มองคนที่เหนือกว่าให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่มองให้เป็นแรงกดดัน กลับมาถามตัวเองบ่อยๆ เพราะบางทีในขณะที่เราโฟกัสคนรอบข้าง เราก็ลืมไปว่าสิ่งที่พระองค์มอบให้เรานั้น ก็มีมากมายไม่แพ้กันเลย เขาเก่งแล้ว แต่อัลเลาะห์เก่งกว่านะ รักที่เราเป็นเราแบบนั้นแหละดีแล้ว อ่านถึงบรรทัดนี้แล้ว อยากบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะคนเก่ง ที่มาบทความ หัวใจผู้ศรัทธา